สมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีนะ แก้อาการอะไร เวลาก่อนมีประจำเดือน หลังมีประจำเดือน ถ่ายไม่ดี นอนไม่หลับ อารมณ์หงุดหงิด แล้วก็มดลูกเอียง มดลูกหย่อน สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะสำหรับในคลิปนี้นะเนจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ยาสมุนไพรนะสำหรับผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหา มันดูเหมือนจุกจิกนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นปัญหาที่ระดับโลก ที่บอกว่าระดับโลกเพราะอะไร เพราะเวลาผู้หญิงเกิดอารมณ์หงุดหงิดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้โลกทั้งโลกสั่นสะเทือนสั่นไหว ซึ่งฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยนะคะมีผลอย่างยิ่งต่อทั้งระบบชีวิตระบบร่างกายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดภาวะฮอร์โมนเนี่ยเกิดการเสียสมดุลไปแล้ว มันจะเกิดปัญหาต่างๆเยอะ พวกฝ้าก็เกิดจากภาวะฮอร์โมนนะ ฝ้าไม่ได้เกิดจากแสงแดดนะคะ ฝ้าเกิดจากภาวะฮอร์โมนในร่างกาย อย่างที่เนเคยเล่าไปเนาะว่าเกิดจากการอาหารด้วย แล้วส่วนสำคัญก็คือฮอร์โมน ฝ้าใบหน้าหมองคล้ำ อาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว อาการหงุดหงิด รวมถึง อาการเกี่ยวกับเรื่องเนพูดมาทั้งหมดเนี่ยบางทีมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับร่างกาย แต่จริงๆแล้ว มันเกี่ยวกับระบบของฮอร์โมน เมื่อเราพูดเรื่องฮอร์โมนจะเกี่ยวกับมดลูกทั้งหมดเลยค่ะ มดลูกเนี่ยถ้าเกิดมดลูกหย่อน มดลูกเอียง มดลูกไม่สมดุลเนาะ มันจะเกิดปัญหาอย่างที่เนะเล่าไปแบบเนี้ย และยิ่งพอเราไม่ได้มีการควบคุมอาหารที่ปลอดภัย ไม่มีการควบคุมฝึกอารมณ์มาตั้งแต่ต้นเนาะ ไม่มีการออกกำลังกาย แล้วไม่รู้จักจัดระเบียบชีวิตที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ หรือขับถ่ายให้ได้ดีแบบเนี้ย เราจะยิ่งเกิดอาการมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะวัยทองเนี่ยจะเป็นเขาว่านะ เขาว่า คือเนเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเขาว่า เพราะว่าถ้าเขาว่ามันจะมีการเขียนรายงานสถิติ เหมือนเวลาไปดูหมอดูเนาะ หมอดูเนี่ยจะดูว่าคนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส ก็เหมือนคนที่ป่วยไปหาหมอเนี่ย หมอเขาก็จะเลยรู้ว่าผู้หญิงในวัย 40 ขึ้นไปเนี่ยจะมีอาการตืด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 ซึ่งวัยทองเนี่ยจะเป็นวัยที่ร้อนวูบวาบ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว อารมณ์ไม่ค่อยคงที่ นึกจะเหงื่อออกก็เหงื่อออก นึกจะหนาวก็หนาวเนาะ แล้วก็มีอาการที่หงุดหงิด กระดูกบางลง ผมบางลง ฝ้ามากขึ้น ลักษณะแบบเนี้ย เขาว่านะ แต่สำหรับเนมองว่า จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ชะลอร่างกาย ไม่ต้องเป็นวัยทอง ไม่ต้องเป็นกระดูกพรุน ไม่ต้องมีปัญหาพวกนี้ได้ อย่างที่บอก เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเซลล์ใหม่เนาะ เพราะว่าระบบของเซลล์เนี่ยมหัศจรรย์กว่าระบบของอะไหล่รถยนต์ อะไหล่รถยนต์เนี่ยคือพังแล้วเปลี่ยน แต่เซลล์เนี่ยพังแล้วเซลล์ซ่อมสร้างตัวเอง ทุกๆ2ปีนะคะเราจะมีเซลล์ชุดใหม่แต่ปัจจัยที่จะทำให้เซลล์ชุดใหม่เนี่ยเป็นเซลล์ที่แข็งแรงนำให้ร่างกายขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีร่างกายของคนเรานะคะเพื่อนๆร่างกายเนี่ยมันจะมี3ส่วนเนาะกายสมองแล้วก็จิตใจแต่ถ้าร่างกายไม่ดีจะส่งผลต่อสมองพอสมมุติว่าตื่นเช้ามาแบบบางผู้หญิงเนาะตื่นเช้ามาเนี่ยปวดท้องประจำเดือนเหมือนสมมติใครกำลังมีประจำเดือนปวดท้องพอปวดท้องเป็นไงคะ เขาก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองสมองก็จะหลั่งสารเครียดเพราะมันปวดท้องเนาะพอหลั่งสารเครียดปุ๊บ ร่างกายเกิดพิษค่ะพอเกิดพิษคราวนี้มันก็รวนเลยคนที่เป็นอะไรอยู่แล้วเดิมกระตุ้นโรคมากขึ้นคนที่ไม่เป็นก็สั่งสมความเครียดไปเรื่อยๆผู้หญิงนะคะเพื่อนๆจะมีปัญหาเรื่องมดลูก ถ้าเป็นโรค เกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับเต้านมเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์แบบนี้เนาะจริงๆแล้วเกิดมาจากความหงุดหงิดนะคะเนี่ยบอกเคล็ดลับตรงนี้ไว้เลยใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงแล้วหงุดหงิดกับแม่นะ จะมีปัญหาโรคที่ตัวเองสงสัยแล้วไปหาพระชอบไปหาพระกันเนาะแต่จริงๆอ่ะ วิธีแก้กรรมนะ <laughs> อันนี้มันดูเหมือนงมงายแต่มันมีวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยอยู่งานวิจัยของอเมริกันอ่ะแปะให้ดูแล้วเนี่ยจะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องจริงนะคะบางทีเราไม่รู้สึกตัวหรอกว่าเราพูดคำไม่ดีกับแม่แต่เราคิดว่าเนี่ยพูดดีแล้ว แล้วเราก็บอกว่าคนอื่นเนี่ยเขามองมาเนาะเขาก็มองไม่ดีแต่ว่าเรามีเจตนาที่ดีไม่จริงนะคะเนจะบอกให้เนเนี่ยผ่านเรื่องราวกับแม่มา ไม่มีใครหรอกที่แบบว่าเกิดมาปุ๊บโอ้โหแม่รักจังเลยกอดหอม ตัวเนเองเนี่ยก็ถูกทั้งแม่แบบด่าแม่ตีนะทั้งสักกระเบือที่เล่าให้ฟังแต่ ในเมื่อเราเนี่ยเกิดมาเป็นผู้เรียนรู้เราต้องเรียนรู้กฎนะคะเนี่ยเรียนรู้กฎที่พระพุทธเจ้าท่านสอนรู้แล้วก็ต้องทำให้จริงด้วยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยได้เห็นหลายคนและอยากพูดเรื่องนี้มากเพราะว่า เห็นบางคนบอกว่ามีปัญหากับแม่แล้วแบบก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่พูดใส่แม่เรากับแม่เป็นตัวอะไรสักอย่างเนี่ย คือเนเนี่ยไม่ปลื้มนะไม่ปลื้มเพราะว่าเนเคยเป็นเด็กแบบนั้นมาก่อนแล้วเนรู้สึกว่ารังเกียจตัวเองมากเนาะจนกระทั่งเนพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าวิธีที่เราทำกับแม่ถึงแม้เราบอกว่าเราเนี่ยหวังดีแต่เราพูดคำไม่ดีอ่ะ เราพูดคำแบบเหมือนกับแม่เป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก่อกรรมแล้วมันจะทำให้เราไม่หายโรคค่ะมันจะสะสมสะสมสะสมวิธีที่ดีเนี่ย ให้คุณนึกว่าเวลาคุณไปหาพระคุณปฏิบัติอย่างไรกับพระ พระเนี่ยบางทีไม่ได้ให้อะไรด้วยนะถ้าเทียบกับแม่แต่บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยตัวเองเลี้ยงแม่อยู่แต่ถามสักนิดนึงย้อนกลับไปเนาะตอนที่ตัวเองเป็นเด็กๆแบเบาะ กินข้าวใครเป็นคนป้อนเนาะ ผมขนเล็บไอ้ทุกส่วนแขนขาไอ้ที่ขยับขยับพูดเนี่ย เกิดมาจากใครเกิดมาจากแม่นะแม่เนี่ยตั้งท้อง9 เดือนเนาะแต่ถ้ามันคิดไม่ได้เนี่ยเพื่อนๆมันคิดไม่ได้มันคือวิบากกรรมนะวันนี้ไม่อยากพูดเรื่องคำพวกนี้แต่ว่าก็พูดสักนิดนึงอยากให้ทุกคนเนี่ย เปลี่ยนแปลงแล้วก็ปลดล็อกตัวเองให้ได้ ทำกับพระที่ตัวเองนับถืออย่างไรให้ทำกับแม่เช่นนั้นทำกับแม่เช่นนั้นกับพระกับคนอื่นที่เราไปหาเนี่ยเอาของไปถวายไปกราบไปไหว้โดนพระด่ายังรู้สึกแบบโอ้ไม่เป็นไรค่ะได้พรแต่ทำไมเวลาแม่พูดนิดพูดหน่อยรู้สึกไม่พอใจอันเนี้ยเนจะบอกให้ผิดพลาดมากเลยนะชีวิตแบบนี้เนาะ มันจะไม่หายจากโรคส่วนหนึ่งแล้วชีวิตเนี่ยจะไม่เจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าทำไม่ได้ก็คือมันง่ายๆอ่ะคิดว่าแม่คือพระอรหันต์เฮ้ยแม่พูดอะไรเราก็ต้องอ๋อค่ะค่ะค่ะ แล้วห้ามไปตอบโต้ แต่แม่มีข้อดีอย่างเดียวคือเราวิ่งไปกอดได้ บางทีเนี่ยชอบไปแหย่แม่นะบางทีชอบเหมือนจะไปขอถ่ายรูปแต่แม่เขาบอกแม่ แม่ก็อารมณ์เสียนะแล้วแม่ก็ว่าเดี๋ยวกูเอาไม้ฟาดหัวมึงเลยแล้วเราไม่ซีเรียสอ่ะเพราะเรารู้ว่าเนี่ยแม่คือของสูงอ่ะ ยุ่งกับแม่ไม่ได้นะเราก็โอเคโอเคแม่ไม่ชอบถ่ายเราก็ไม่ไปยุ่งกับแม่ แต่พอไปไปเขาก็เริ่มอ่อนเริ่มอ่อนลงแต่นี้จะบอกให้ถ้าคุณปฏิบัติกับแม่เช่นเดียวกับพระอรหันต์เมื่อไหร่ คุณไม่ต้องไปวิ่งหาพระอรหันต์แล้วเนี่ยคือของจริงนะแต่ถ้าคุณจะปฏิบัติกับแม่ไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีจะด้วยว่าแม่เป็นอย่างนั้นแม่เป็นมันคือข้ออ้างและเงื่อนไขทั้งสิ้น แม่จะเป็นอะไรก็ตามเราไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงแม่และแม่คือสิ่งมีชีวิตสิ่งเดียวที่เราจะแก้กรรมได้ที่เราจะเจริญได้คือ ผู้หญิงที่เรียกว่าแม่นี่แหละและในพิสูจน์มาแล้วนะ โอเคพูดเรื่องสมุนไพรต่อสมุนไพรสำหรับผู้หญิงเนี่ย เป็นสมุนไพรเดี๋ยวเนจะมาบอกว่ามันคืออะไรบ้างไปหามากินนะคะไปหามากินอันแรกเลยก็คือ ดอกคำฝอยมีใครเคยได้ยินไหม มีคนที่เอาชาดอกคำฝอยมาให้เนดื่มนะ ดอกคำฝอยเนี่ยมันดียังไงลดไขมันในเลือดสำหรับผู้หญิงบางคนเขาอยากจะลดน้ำหนักเนาะเขาไปหาดอกคำฝอยเป็นชามา สรรพคุณดอกคำฝอยเนี่ยช่วยบำรุงและระงับประสาทด้วยนะประสาทก็คือมันช่วยผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยทำให้หลับสบายนะคะดอกคำฝอยช่วยป้องกันความดันโลหิตสูง แล้วก็เขาเรียกว่าไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือด บำรุงเลือดสลายลิ่มเลือดคนที่เลือดอุดตันเลือดข้นเลือดมีปัญหาเนี่ยเขาจะช่วย เรื่องนี้แล้วก็บำรุงหัวใจด้วยนะคะแล้วก็ช่วยให้เลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจมากขึ้นรักษาการไข้หลังคลอดของคุณแม่ สมุนไพรพวกนี้กินมาก ในคนปกติได้แต่คนท้องห้ามทานนะคะอันที่สองเลือดแรด เลือดแรดเนี่ยไม่ใช่เอาแรดไม่ใช่เอาเลือดจากแรดมานะเพื่อนๆเลือดแรดเป็นพืชชนิดหนึ่งซึ่ง บางแห่งเขาก็เรียกเลือดนกกระเบาเลือดสมิงคำราม เหมือดคนภาคเหนือเขาเรียกติงตังมะเลือดอีสานบางทีก็เรียก ชีชวงเนาะชิงชองชิงชอง กะหั่น ลาหันเลือดม้าหันลัด หรือหันบางคนอยู่ภาคต่างๆ ก็ไปหามากินนะเลือดแรดเนี่ยไม่ใช่สัตว์นะเป็นพืชนะคะ ก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง อะไร อันนี้จากข้อมูลจากคณะเภสัชศาสตร์ม.มหิดลนะคะเขาบอกว่าหันลัดหรือว่าเลือดแรดเนี่ย จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ บำรุงผิวหนังผิวพรรณ สดใส แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ เลือดระบบเลือดในร่างกายนะคะเพื่อนๆวันนี้เนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยแต่อยากมาคุยเรื่องนี้ก่อนแต่เช้าวันนี้มีนัดนะคะมีนัดต้องรีบทำคลิปก่อน สมุนไพรอันที่สอง ก็คือโกฎทั้ง5เคยได้ยินกันบ่อยมากเลยเวลาที่เราไป ร้านยาจีน <laughs> ร้านสมุนไพรเนาะโกฎทั้ง5เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าพิกัด ยาสมุนไพรนะคะเพื่อนๆมีอะไรบ้างมีโกฐสอ รสชุ่มสุขุมชุ่มคอแก้ไข้แก้หืดแก้ไอนะโกฐเขมา โกฐหัวบัวโกฐเชียงโกฐจุลาลำพา เนี่ยมันมี5อย่าง จดทันไหมจดไม่ทันเดี๋ยวนี้เขียนเอาไว้ใต้คลิปเผื่อเวลาไปซื้อยาร้านยาสมุนไพรเนาะ เทียนทั้ง5ไอโกฐทั้ง5เนี่ยสรรพคุณช่วยแก้ลมในลำไส้ขับลมแก้สะอึกแก้ไอ ชุ่มคอคนที่มีอาการแบบว่า ผอมผายผอมผอมแห้งแรงน้อยพอกินแล้วมันจะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเพราะมันจะมีทั้งรสขม รสหอมรสสุขุมอยู่ในทั้งหมดโกฐทั้ง5เนี่ยนะคะอีกอันนึงก็คือเทียนทั้ง5นะคะเทียนทั้ง5เนี่ยได้แก่เทียนดำเทียนแดงเทียนขาวเทียนข้าวเปลือก เทียนตาตั๊กแตนเนาะ ซึ่งเทียนทั้ง5เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของระบบเลือดเช่นเดียวกัน สมุนไพรที่ผู้หญิงควรจะกินอีกอันนะ เกสรทั้ง5นะเกสรทั้ง5มี ก็คือดอกเป็นดอกมะลิดอกพิกุลดอกบุญนาคดอกสารพีแล้วก็เกสรบัวหลวง พวกนี้ในร้านยาเขาจะเอามาทำเป็นตากแห้งบางแห่งเขาก็มาสกัดใส่แคปซูลนะคะเพื่อนๆบางแห่งเขาก็ทำแห้งแล้วก็มาให้เราดื่มเป็นชา พวกนี้จะเป็นยาเย็นบำรุงหัวใจนะคะผ่อนคลายความเครียดปรับสมดุลบรรเทาอาการซึมเศร้า แล้วก็ทำให้นอนหลับดีขึ้นขมิ้นอีกตัวหนึ่งคือขมิ้นเครือขมิ้นเครือเนี่ยนะคะมีชื่อหลายๆชื่อนะคะบางทีก็ชื่อว่าขมิ้นฤาษี ฤาษีภาคใต้เขาเรียกขมิ้นฤาษีเนาะ คั่วตั๋วเล่ง บางที่เขาก็เรียกแบบนั้นนะคะเพื่อนๆขมิ้นฤาษีเนี่ยสรรพคุณของเขาก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เจริญอาหาร ทำให้อารมณ์ดีอ่ะเพื่อนๆตัวสุดท้ายตัวนี้ทุก ไอ้ที่พูดมาเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก ตัวสุดท้ายเนาะตรีผลาตรีผลาคือ มันเป็นพิกัดยาของสมุนไพรอายุรเวทคือ อินเดียเนี่ยเขาก็จะนำตรีผลาเนี่ยมาใช้ตรีผลาเป็นสมุนไพร3อย่างขึ้นไปตรีแปลว่า3เนาะมะขามป้อมสมอพิเภกแล้วก็สมอไทยซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยช่วยเกี่ยวกับบำรุงตับบำรุงธาตุในร่างกายนะคะทีนี้ประเด็นก็คือหลายคนก็จะบอกว่าคุณเนะ ไอเฉพาะอย่างเดียวเนี่ย <laughs> อย่างเดียวเนี่ยบางอย่างก็ไม่รู้จักเนาะซึ่งใครที่อยากจะทานอยากจะทดลองลองไปที่ร้านยาสมุนไพรแล้วไปถามเขาดูกับอีกแบบนึงเนี่ยจะบอกแบบนี้ มันบางทีมันก็มีร้านที่เป็นหมอยาไทยเนาะเขาต้มค่ะเขาต้มแต่เนี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้รังเกียจยาต้มนะแต่ขี้เกียจแต่เนี้ยยอมรับนี่ก็เป็นคนขี้เกียจเหมือนกันนะขี้เกียจกินยาต้มยาหม้อเป็นหม้อๆแบบนี้ไม่ชอบเน่เป็นคนชอบวิธีง่ายๆคือวิธีง่ายๆคือว่าที่เขาทำมาแบบ คือยาต้มเนี่ยบางทีเราต้องซื้อยาเนาะ ใช้งบประมาณ1,000อะสมมุติ1,000หม้อนึงแล้วก็ต้องกินประมาณสัก เฉพาะกินก็โอ้ยขมมากเลยค่ะแบบอันนี้ก็ไม่ชอบและไม่ได้ไม่ชอบมาต้ม อันนั้นคือยาต้มแต่บางคนชอบก็จะดีนะกินยาต้ม แต่เนี้ยเนี่ยชอบวิธีที่แบบง่ายกว่านั้นคือสกัดมาแล้วให้เรากินง่ายๆแล้วเข้มข้น เท่ากับเรากินยาต้มไปประมาณสักเป็นหลายๆหม้อในขวดทำแบบนี้เนาะเป็นสมุนไพรที่แบบอันนี้คือทั้งหมดอยู่ในแก้วเนี้ยที่เนพูดถึงนะมันเป็นการสกัดทุกสิ่งอย่างมาใส่ในนี้แล้วก็เอามาใส่ในแก้วซึ่ง เป็นอะไรนะใครที่สนใจเนี่ยสอบถามมาได้มันเป็นสมุนไพรที่บอกนี่แหละสมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีตัวนี้เนี่ยกินแล้วเป็นยังไงที่มาเล่าให้ฟังเพราะว่าคือผู้หญิงเราเนี่ยเวลาถึงวัยนึงมันจะมีอารมณ์ที่ ฮอร์โมนเราจะลดลงเนาะจะด้วยเหตุและปัจจัยความเสื่อมชราและดูแลอาหารไม่เต็มที่ก็ตามแต่ตัวนี้ก็ถือว่าอายุปูนนี้แล้วก็ยังถือว่าโอเคเพราะไม่ได้มีอาการที่คนอื่นๆเขาเป็นกันเนาะก็พยายามที่จะชะลอแล้วมีเป้าหมายว่าเมื่ออายุมากขึ้นก็จะยิ่ง หน้าอ่อนลงอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> ถ้าใครมีเป้าหมายแบบนี้และอยากมีสุขภาพที่ชะลอวัยนะคะสามารถที่จะนำสมุนไพรที่เนะกล่าวไป มาเอาไว้รับประทานได้แล้วถ้าใครสนใจที่เป็นชนิดน้ำนะคะเนะมีเป็นแบบจำหน่ายอยู่ในร้านเนสตะสนใจสมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีนะแก้อาการอะไรเวลาก่อนมีประจำเดือนหลังมีประจำเดือนถ่ายไม่ดีนอนไม่หลับอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็มดลูกเอียงมดลูกหย่อนมดลูกเคลื่อนลักษณะแบบนี้นะคะปวดท้อง เป็นฝ้าเป็นสิวอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งหมดนะคะซึ่งตัวนี้เวลาทานแล้วมันจะช่วยทำให้คือปรับสมดุลทั้งหมดอะแล้วไม่ต้องทานยาเป็นหม้อๆในทานแบบนี้วันละ3รอบนะคะมันก็ดีนะเพื่อนๆก่อนอาหารก็ใครสนใจสมุนไพรสามารถที่จะติดต่อมาได้หรือถ้าใครอยากจะได้ตัวยาต่างๆก็ไปซื้อยาตามร้านเดี๋ยวนี้จะเขียนเอาไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้อย่าลืมนะสิ่งที่สำคัญแม่คือพระอรหันต์ไปกราบแม่แล้วก็ ถึงแม้ว่าจิตมันยังไม่ได้เนาะแต่ห้ามเด็ดขาดที่จะมาทำพฤติกรรมเล่นๆกับแม่บางคนคิดว่าทำเล่นๆอ่ะแต่พอเนไปเห็นแล้วคือเนยังไม่ทำเล่นๆแบบนี้กับแม่เนเลยนะเนเนี่ยเป็นคนโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่เคยทำกิริยาที่ไม่น่ารักกับแม่ถึงแม้จะโดนตีโดนอะไรเยอะแยะมากมายคือเนจะถือเรื่องแม่ว่าสูงสุดคือแม่ของเรานะคะถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ชีวิตทุกคนน่ะเนกล้าท้าเลยว่าจะมีแต่ความเจริญงอกงามขึ้นนะคะคลิปนี้เนก็ลาไปก่อนนะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่ดี มีสมองที่สดใสนะแล้วก็มีภาวะจิตใจที่แจ่มใสนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณเองค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ